w วล c o มบีเอซีเคท anel n 2 0งพันสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ P.W. d o s e r t h a i l a n ซวันนี้ผมพาทุกคนมาพบกับรถ SUV ที่ถือว่าเป็นหัวใจหลักของ Honda และได้รับความนิยมสูงสุดในตลาดโลกรวมถึงที่ประเทศไทยด้วยครับนั่นก็คือ Honda Control V รุ่นใหม่ล่าสุดปี2 0 2 6ที่หลายคนรอคอยซึ่งในเจเนอเรชันนี้บอกเลยว่า Honda ไม่ทำให้ผิดหวังเพราะทั้งการออกแบบสมรรถนะเทคโนโลยี Technology. และความสะดวกสบายถูกยกระดับขึ้นไปอีกขั้นจนเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน SUV ที่น่าจับตามองที่สุดในตอนนี้เลยครับเริ่มตั้งแต่ดีไซน์ภายนอก h อนด a Control V 2 0สอถูกออกแบบให้มีความดูดันและทันสมัยมากขึ้นไปหน้าใหม่แบบเลนที่ยาวเรียวต่อเนื่องเข้ากับกระจังหน้าโครเมียมดีไซน์ใหม่ให้ความรู้สึกหรูหราและสปอร์ตในเวลาเดียวการเส้นสายตัวถังถูกปรับให้คมชัดขึ้นฝากระโปรงหน้าถูกยกสูงขึ้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มบุคลิกความแข็งแกร่ง,งล้ออลอยใหม่ขนาดใหญ่ 19นิ้วสำหรับรุ่นท็อปมาพร้อมดีไซน์ที่บ่งบอกความเป็นพรีเมียมเต็มขั้นตัวรถยังคงความเป็น SUV ที่ใช้งานได้จริงเหมาะทั้งการขับในเมืองและออกทริปเดินทางไกลในด้านหลังไฟไท้ายเล็ถูกออกแบบใหม่เป็นรูปตัว L ที่ทันสมัยและชัดเจนมากขึ้นกันชนหลังมีดีไซน์แข็งแรงพร้อมปลายท่อคู่ที่เพิ่มความสปอร์ตตัวรถมีความยาวฐานล้อเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนทำให้ดูโปร่งและสง่างามมากขึ้นเวลาขับอยู่บนถนนบอกเลยว่าโดดเด่น จนใครๆต้องหันมามองพอเข้ามาดูภายในห้องโดยสารบอกได้เลยว่าความหรูหราและเทคโนโลยีถูกยกระดับขึ้นแบบชัดเจนแผงแดดบอร์ดดีไซน์ใหม่ใช้เส้นสายแบบเรียบง่ายแต่ทันสมัยวัสดุพรีเมียมถูกนำมาใช้มากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหนังคุณภาพสูงพื้นผิวซอฟทัชรวมถึงลายไม้และโครเมียมที่จัดวางอย่างองตัวหน้าจอกลางขนาดใหญ่12.3นิ้วรองรับทั้ง Apple Carplay และ Android Auto แบบไร้สายมาพร้อมระบบเสียง พรีเมียมจากโบสที่ให้มิติของเสียงรอบทิศทางเต็มอารมณ์การฟังเพลงแผงมาตรวัดหลังพวงมาลัยเป็นแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบแสดงผลได้ชัดเจนและปรับแต่งการแสดงข้อมูลได้ตามความต้องการเบาะนั่งคู่หน้ามาพร้อมระบบปรับไฟฟ้าและฟังก์ชันมิโมรีในรุ่นท็อปบอะหลังถูกออกแบบใหม่ให้กว้างขึ้นและพับได้แบบ60/40เพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้มากขึ้นซึ่งคอนโทรลวีรุ่นนี้ยังคงเป็นหนึ่งในรถที่ตอบโจทย์ครอบครัวอย่างแท้จริง ระบบความปลอดภัยฮ o n ด a s เ n s i n g ถูกอัปเกรดใหม่ครอบคลุมตั้งแต่ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนระบบแจ้งเตือนการชนด้านหน้าและการเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติรวมถึงระบบตรวจจับคนเดินถนนและจักรยานที่มีความแม่นยำมากขึ้นเรียกได้ว่าขับรถคันนี้แล้วอุ่นใจได้ตลอดการเดินทางในด้านขุมพลัง Honda Control v 2026มีให้เลือกทั้งเครื่องยนต์เบนซินเทอร์1.5ลิตรที่ได้รับการปรับจูนใหม่ ให้แรงม้าสูงสุดประมาณ1 0 0ก้าสิบแรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองได้ทันใจและที่สําคัญที่สุดคือรุ่นไฮบริดใหม่ที่ใช้เครื่องยนต์เบนซินส0นลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กําลังรวมกว่า2 0 0สีแรงม้าเน้นทั้งความแรงและความประหยัดน้ํามันไปพร้อมกันอัตราสิ้นเปลืองเฉลีย่ยอยู่ที่ประมาณ20กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าประหยัดมากสําหรับ s u v ขนาดกลางการขับขี่ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ระบบการสะเทือนถูกปรับปรุงใหม่ ให้มีความนุ่มนวลและมั่นคงมากขึ้นเวลาเข้าโค้งให้ความมั่นใจระบบขับเคลื่อนสีล้อเรียวททม์ w วีดรุ่นใหม่สามารถปรับแรงบิดไปยังล้อหลังได้รวดเร็วและแม่นยำช่วยเพิ่มการกาะถนนและความปลอดภัยโดยเฉพาะเวลาขับบนถนนเปียดหรือพื้นผิวลื่นส่วนในเรื่องราคาที่คาดการสำหรับตลาดประเทศ